ไปได้เปล่า
โอ้มีขลามนี่นะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เจ้าบาทนี่ขลาม
สิบบาท
พริกสดให้แค่ถุงหนึ่งค่ะ
พริกสด
โอ้เก่งกับมีก็ถุง
แกงก็หมดวันนี้วันพระ
อ๋อวันนี้วันพระ
นี่แหละ
มีสองอัน
อืมผัดมี
ทำไมไม่มี
สิบบาท
ต้มก็ยังเหลืออยู่สองอัน
พริกสดทำไมไม่มีนั่นน่ะ
มีปลานิ่นไหม
มี
ปลานิลมีครับไปอ่านี่ปลานิล
พริกสด ซาลาเปาก็มีขนมจีนก็มี
ถุงจักบาท
อันนั้นปลาหมึก
ถุงเจ้าบาท
เครื่องพะโล้มี
ปลาหมึกอ่ะ
เครื่องพะโล้มี
อันนี้ถุงละถุงละแปดสิบตัวนี้ถุงละเจ็ดสิบ
เป็นแบบเอาแบบแบบผงหรือเป็นไม้
เป็นไม้
อยากจะกินอะไรนี่นะ
อันนี้แกงส้มอร่อยแกงส้ม
อย่าเหยียบตีนกันนี่
โอ้ย
เหยียบตีนไปอย่าจุ๊บมันหนูไม่เห็นนะมันจะเหยียบพอถุง
ฉลาดจังเลยฉลาดจังนี่เออฉลาดมากเลย
กินขนมมันนี่ดีกว่า
เอาปิดก็ได้
เลยเนาะ
ปิดเลย
เอาไหนใส่กัน
ปลาทูเข่งสไลด์น่ะ
ห้าสิบห้าเท่าเดิม
ปลาทูสดก็มีนะปลาทูปลาทูสดก็มันนะมันเป็นปลาทูบอกข้าว
อันนี้อันนี้อันนี้สูงสาม
อะไรครับ
นี่อะไรเนี่ย
อันนั้นสลัดสามห้า
เจ้าบาทเลย
อันนี้มะเขือของใครนะตะกี้
จานนะครับ
อ๋อ อันนั้นหกสิบเหรอหกปลาหก
เอาเอาใส่ถุงมา
แปดสิบห้า
มะเขือถุงจักบาท
ยี่ห้า
ปลาทูใส่ปลาให้แกหน่อย
เดี๋ยวตังค์ก่อน
แปดสิบห้าเก้าสิบร้อยสิบห้าบาท
เดี๋ยวอะไรเนี่ยมาเอา
ไปจุกใส่ถุงนี้ด้วยนะ
ทอนห้าบาทจ้า
อะไรวะ
สองอย่างเลยนะคะ
ไม่รู้จะหยิบอะไร
สองอันเหรอ
บาท
เจ็ดสิบห้าบาท
แต่เนื้อมีเปล่า
นี่
เจ็ดสิบห้า
โอ้ยเหยียบตีนกันแก่เฮ้ย
นี่ของน้องอยู่นี่ ของน้องอยู่นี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 ่ของน้องอยู่นี่ของน้องอยู่นี่
เจ้าสีแดง
เก้าร้อยยี่สิบห้า
ของน้องอยู่นี่
เอาอะไรนะ
อันนี้อันนี้ของใครน้อยเนาะ
ขนมจีนขนมจีนเส้นไงมี
นั่นเอาอะไรเข้าไปดู
สามสิบบาท
นี่ใคร
เอาเถอะเอาไหนแค่ไหนแค่นี้เหรอ
ได้ได้แล้ว
เอา
อันนี้จักบาทไหมคะอันนี้อันนี้
ขออนุญาตค่ะ
อันนั้นสองอันขนมเมย์อะไรเขาเรียก
เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าห้าแปดสิบเก้าสิบเออร้อยนึงพอดีใช่ไหมขาวมะเขือ
มะเขือมะเขือไปแล้วใช่ไหม
ยังร้อยนึงพอดีเหรอ
เจ็ดสิบเป็นร้อยนึงพอดี
อ่า
จ้ะ
อันนี้เนื้อนี่ใส่ถุงหน่อย อันนี้ของน้า
อันนี้ของผมจะบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบ
นี่ไม่ใช่ขนมจีน
หืมอันนั้นเห็ด
เลือดเลือดเลือดอยู่ข้างในนะถ้าจะเอาเลือดเอาเลือดด้วยใช่ไหม
เอาเลือด
เออเลือดอยู่ข้างใน